สวัสดีครับ มาฟังเพลงดาวเรืองดาวโรยในเวอร์ชั่นของผมวีเจเสือน้อยกันนะ คาราโอเกะ เทคหลายรอบแล้ว ตอนทำนา เจ้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อเจ้าเฟืองเลืองลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออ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 เอย เจ้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรือง ชักเรื่องเรื่องรอง แมวจ้องแมวมอง ความผุดพองเพลิดพราว คำเยินยอเอออเกลียวกราวเออเออเออเอยด้วยเจ้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่เจ้าแจ่มจัง แต่เจ้านั่งภูมิใจ อนิจจาเจ้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องเจ้าใหญ่ขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนางแววดาวสิ้นสดหมดสาว กลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออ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 เรียกอีหมา ดาวโรย ช้ำแท้ พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่เจ้าแจ่มจัง แต่เจ้านั่งภูมิใจ อนิจจาเจ้าไม่ทัน ดังได้ ถ่ายมาถ่ายไปท้องเจ้าใหญ่ขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนางแววดาวสิ้นสดหมดสาว กลายเป็นข่าวกับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา เออเงอเงอเออเอยเรียกอีหมา ดาวโรย จากผมวิเจเสือน้อยครับ ขออนุญาตยืมเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ มาขับร้องดาวเรืองดาว